ขณะที่โลกตกอยู่ในความสับสนอนมานจากความขัดแย้งของรัสเซียและจีนไปพร้อมๆ
กัน
สหรัฐอเมริกากำลังสืบสวนว่ามีความเชื่อมโยงระหว่างการโจมตีสองรายการที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันหรือไม่ นักวิเคราะห์ทางทหารตรวจสอบข้อมูลและรายงานข่าวกรอง แสวงหาการประสานงานระหว่างกองทัพรัสเซียและจีน หรือถ้าเป็นเพียงเหตุการณ์บังเอิญแต่เป็นภัยพิบัติ แต่การประเมินของพวกเขากลับทำให้สถานการณ์ขุ่นเคืองยิ่งขึ้น แม้จะมีหลักฐานของความพยายามประสานงานที่ชัดเจนในการท้าทายสหรัฐอเมริกาและเนโตรัสเซียและจีนไม่เชื่อมโยงกับการโจมตีดังกล่าวตามผลลัพธ์ ข่าวนี้ทำให้ทุกคนประหลาดใจโดยตั้งคำถามเกี่ยวกับแรงจูงใจของศัตรูที่ทรงพลังทั้งสองนี้และผลที่ตามมาที่อาจเกิดขึ้นจากการเข้าสู่ความขัดแย้งพร้อมกัน ด้วยความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆสหรัฐและพันธมิตรจึงต้องสำรวจภูมิทัศน์ที่ซับซ้อนและอันตรายนี้โดยมีชะตากรรมของโลกแขวนอยู่บนเส้นด้าย คุณต้องการที่จะเห็นมากขึ้นชมทุกตอนบนเว็บไซต์ของเรา ค้นพบศักยภาพของสงครามโลกครั้งหน้าในขณะนี้ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรยังคงต่อสู้กับวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียและจีนการพัฒนาที่น่าตกใจอีกอย่างหนึ่งก็เกิดขึ้นสหรัฐเห็นว่าอิสราเอลเพิ่มกำลังทหารในตะวันออกกลาง เคลื่อนกำลังทหารอุปกรณ์และทรัพยากรเพิ่มเติมอย่างรวดเร็วอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน อิสราเอลยิงขีปนาวุธประหลาดใจไปยังดินแดนใกล้เคียงโดยไม่คาดคิดและทันใดทำให้เกิดความตึงเครียดมากขึ้นในสถานการณ์ระดับโลกที่ตึงเครียดอยู่แล้ว ข้อเท็จจริงนี้ทำให้ความสมดุลอันละเอียดอ่อนของอำนาจในภูมิภาคมีความซับซ้อนเมื่อเผชิญกับภัยคุกคามครั้งใหม่ประชาคมระหว่างประเทศจึงตอบสนองผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ถึงการกระทำเชิงรุกทางมือถือของอิสราเอล พวกเขากล่าวว่าอิสราเอลกำลังใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายทั่วโลกเพื่อเสริมสร้างการครอบงำในภูมิภาคนี้ คนอื่นๆเชื่อว่าประเทศนี้รู้สึกว่าถูกคุกคามจากความขัดแย้งที่ดำเนินอยู่และดำเนินการเพื่อปกป้องตนเองล่วงหน้า สหรัฐอเมริกาและเนโตมีข้อผูกพันต่อรัสเซียและจีนไม่มากนัก จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแก้ไขวิกฤตใหม่ในแผนยุทธศาสตร์การทหารของตะวันออกกลางเพื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์ แต่ด้วยทรัพยากรและบุคลากรที่จำกัดจึงต้องตัดสินใจเรื่องที่ยากลำบาก การจัดลำดับความสำคัญของคำตอบของคุณนั้นยากขึ้นเรื่อยๆ ความขัดแย้งในหลายด้านต้องการความสนใจและทรัพยากร หลังจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธเพื่อนบ้านก็เตรียมพร้อมสำหรับการตอบโต้ที่อาจเกิดขึ้น มันอาจทำให้เกิดความขัดแย้งในวงกว้างขึ้น ซึ่งจะทำให้ความสมดุลของโลกที่ละเอียดอ่อนอยู่แล้วรุนแรงขึ้น ความเป็นไปได้ที่โดมิโนจะทวีความรุนแรงขึ้นทำให้เกิดความกังวลต่อนักการเมืองและประชาชน ท่ามกลางเหตุการณ์ที่ดำเนินไปอย่างรวดเร็วเหล่านี้ โลกจับตาดูอย่างกังวลโดยสงสัยว่าการยั่วยุครั้งล่าสุดนี้จะผลักดันสถานการณ์ที่ไม่มั่นคงอยู่แล้วให้ถึงขีดจำกัดหรือไม่ และมันทำให้โลกเข้าสู่ความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น ความตึงเครียดเพิ่มมากขึ้นเมื่อนักการทูตและผู้นำระหว่างประเทศทำงานเป็นการส่วนตัว ค้นหาวิธีแก้ปัญหาอย่างสันติโดยมีข้อขัดแย้งเล็กน้อย ในขณะที่วิกฤตในตะวันออกกลางเลวร้ายลงสหรัฐและเนโตประณามการโจมตีของอิสราเอลต่อดินแดนปาเลสไตน์ในแถลงการร่วม พวกเขาปฏิเสธการกระทำของอิสราเอลและเน้นย้ำถึงความเร่งด่วนของการแก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างสันติ สหรัฐอเมริกาและเนโตจัดการประชุมฉุกเฉินและยังคงเฝ้าระวังระหว่างประเทศต่อไปการจัดการกับสถานการณ์ในตะวันออกกลางถือเป็นงานที่ยาก ขณะเดียวกันก็จัดการความขัดแย้งกับรัสเซียและจีนอย่างต่อเนื่อง ผู้นำตระหนักถึงความซับซ้อนของสถานการณ์และแสวงหาการตอบสนองที่สมดุลเพื่อแก้ไขวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมอมกันหลายครั้ง สื่อต่างประเทศรายงานข่าวและอัปเดตพัฒนาการของสถานการณ์ในภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง โลกต่างรอดูว่าสหรัฐและเนโตจะตอบสนองต่อความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นอย่างไร ผู้นำสหรัฐและเนโตเผชิญกับแรงกดดันจากความสมดุลแห่งอำนาจในภูมิภาค พวกเขาต้องจัดการกับสถานการณ์ในอิสราเอลโดยไม่ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นแย่ความสำคัญกับความขัดแย้งกับรัสเซียและจีนต่อไป
เราจะยังคงให้ลง
พวกเขาเผชิญกับผลที่อาจเกิดขึ้นจากการตัดสินใจรวมถึงผลกระทบต่อพันธมิตรเสถียรภาพของภูมิภาคและความมั่นคงระดับโลก สหรัฐอเมริกาและเนโตเรียกร้องให้มีการหยุดยิงทันทีระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์เพื่อยุติความรุนแรง เจรจาอีกครั้งเพื่อหาทางออกโดยสันติโดยเคารพสิทธิและอธิปไตยของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง สหประชาชาติเป็นผู้นำการไกล่เกลี่ยระหว่างฝ่ายที่มีข้อขัดแย้งและประชาคมระหว่างประเทศสนับสนุนการเรียกร้องสันติภาพ องค์กรด้านมนุษยธรรมในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบกำลังทำงานเพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนพลเรือนที่อยู่ในภวังค์ ความขัดแย้งดังกล่าวทำให้มีมนุษย์ตกเป็นเหยื่อมากขึ้นซึ่งแสดงให้เห็นถึงความจำเป็นในการหาทางแก้ไขวิกฤตอย่างสันติ ชุมชนให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนและทรัพยากรเพื่อช่วยเหลือเหยื่อของความรุนแรงและเรียกร้องให้ยุติความเป็นปรปักษ์ ความกดดันกำลังเพิ่มสูงขึ้นเพื่อค้นหาวิธีแก้ปัญหาอย่างสันติต่อความรุนแรงและฟื้นฟูเสถียรภาพให้กับภูมิภาคในขณะที่โลกจับตามอง ผลที่ตามมาของความล้มเหลวอาจเป็นหายนะสำหรับทั้งโลกเนื่องจากสถานการณ์ร้ายแรงในตะวันออกกลาง เมื่อความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้น ผู้นำโลกทราบดีว่าการกระทำของพวกเขาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะมีผลกระทบต่ออนาคตของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและความมั่นคงโลก รับการแจ้งเตือนพร้อมตอนล่าสุดของสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดของสงครามโลกครั้งที่ สาม โดยสมัครรับข้อมูล ขอบคุณที่รับชมเรา ติดตามเราบนเครือข่ายโซเชียลของเราเพื่อรับทราบข่าวสารล่าสุดของเรา เรากำลังพูดถึง Instagram Facebook Twitter คุณชื่อมันเราอยู่ที่นั่น ขอบคุณที่รับชมช่องของเรา มีอีกมากที่มาจาก สนใจรับชมทุกตอนได้แล้ววันนี้ ใช้ลิงก์ในคำอธิบายเพื่อเข้าถึงคลังสื่อทั้งหมดบนเว็บไซต์ของเราทดสอบความรู้ของคุณเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สอง มีรถยนต์กี่คันที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาหลังจากเพิร์ลฮาร์เบอร์จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อย เสียงคำตอบของคุณในความคิดเห็น
สี่สิบห้า
YouTube ด้านล่าง ระวังคำตอบที่ถูกต้อง คำตอบก็คือไม่มีการผลิตรถยนต์ในประเทศสหรัฐอเมริกา ขณะที่โลกกำลังดิ้นรนเพื่อควบคุมวิกฤตการณ์ต่างๆรัสเซียก็เพิ่มการโจมตีประเทศเพื่อนบ้านในยุโรปรวมถึงสมาชิกเนโตบางส่วนด้วย สถานการณ์น่าตกใจมากขึ้นด้วยข้อมูลข่าวกรองใหม่ บ่งชี้ว่าประธานาธิบดี Vladimir Putin แห่งรัสเซียไม่ได้ควบคุมรัฐบาลและกองทัพรัสเซียอีกต่อไป สุญญากาศทางไฟฟ้าในรัสเซียส่งคลื่นกระแทกไปยังประชาคมระหว่างประเทศผู้นำทั่วโลกกำลังต่อสู้กับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงผู้นำรัสเซียที่เป็นไปได้และความไม่แน่นอนที่นำไปสู่สถานการณ์ที่ผันผวนอยู่แล้ว สหรัฐอเมริกาและเนโตประเมินและกำหนดแนวทางปฏิบัติ นักยุทธศาสตร์การทหารและนักการทูตกำลังทำงานเพื่อพัฒนาแผนเผชิญเหตุระดับโลก ในขณะเดียวกันยุโรปกำลังเตรียมพร้อมสำหรับผลที่ตามมาจากการรุกรานของรัสเซียประเทศที่อยู่ใกล้เขตความขัดแย้งใช้มาตรการฉุกเฉินการเตรียมการสำหรับความเป็นไปได้ของการทำสงครามในยุโรปโดยพลเมืองและรัฐบาลความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นทำให้เกิดความกลัวว่าความขัดแย้งในวงกว้างเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในขณะที่ประชาคมโลกพยายามที่จะเข้าใจความวุ่นวายในรัสเซียก็มีความเชื่อกันว่าภาคส่วนที่มีอำนาจเหนือกว่าของรัฐบาลรัสเซียสามารถควบคุมได้ โลกกังวลเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสถานการณ์ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ไม่มีข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนว่าจะเกิดอะไรขึ้น สหรัฐอเมริกาและเนโตเผชิญกับความท้าทายที่ซับซ้อนเมื่อเผชิญกับภัยคุกคามจากรัสเซียสถานการณ์ปัจจุบันมีความสำคัญและต้องอาศัยการประสานงานที่รวดเร็วเด็ดขาดและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สหรัฐอเมริกาและเนโตพยายามที่จะแก้ไขสงครามขนาดใหญ่ที่เป็นไปได้ทางการทูตในขณะที่ทั่วโลกจับตาดู อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาจากความไม่แน่นอนและการรุกรานอย่างต่อเนื่องของผู้นำรัสเซียหนทางข้างหน้าจึงเป็นอันตราย ในเหตุการณ์พลิกผันที่น่าสะพรึงกลัวและคาดไม่ถึงจีนโจมตีญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ด้วยขีปนาวุธนิวเคลียร์การทวีความรุนแรงขึ้นอย่างกระทันหันนี้สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลก ถือเป็นก้าวใหม่และอันตรายในความขัดแย้งที่ตึงเครียดอยู่แล้วพร้อมข่าวการโจมตีทำลายล้างของจีนผู้นำทั่วโลกต่างเร่งรีบเพื่อตอบสนองต่อวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้น สหรัฐอเมริกาและเนโตถูกบังคับให้ประเมินกลยุทธ์และลำดับความสำคัญของตนใหม่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากสงครามนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เตรียมพร้อมรับขีปนาวุธมาถึงสร้างความหวาดกลัวและความตื่นตระหนกแก่ประชากร ชุมชนช่วยเหลือซึ่งกันและกันรัฐบาลท้องถิ่นมีแผนฉุกเฉินและชาวอังกฤษพยายามลดการทำลายล้าง โลกเฝ้าดูด้วยความหวาดกลัวเมื่อขีปนาวุธเข้าใกล้เป้าหมาย ประเทศต่างๆทั่วโลกจะต้องพิจารณาถึงผลเสียจากการแลกเปลี่ยนนิวเคลียร์และภัยพิบัติระดับโลกที่อาจเกิดขึ้น สหรัฐอเมริกานาโตญี่ปุ่นและเกาหลีใต้กำลังเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในขณะที่ผู้นำกำลังมองหาวิธีแก้ไขวิกฤต ในช่วงเวลาเช่นนี้การพูดและการเจรจาต่อรองเป็นกุญแจสำคัญในการหลีกเลี่ยงการบานปลายและป้องกันการสูญเสียชีวิต ในโลกที่จวนจะเกิดภัยพิบัติผลลัพธ์ของวิกฤตการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี้มีความไม่แน่นอน อนาคตเป็นเดิมพันกับการตัดสินใจของผู้นำในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าสหรัฐอเมริกานาโตญี่ปุ่นและเกาหลีใต้จะตอบโต้ทางทหารต่อเมืองต่างๆในจีนและโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ โดยมีเป้าหมายเพื่อทำให้ความสามารถทางทหารของจีนเป็นอัมพาตและทำหน้าที่เป็นเครื่องขัดขวางการรุกรานในอนาคต โลกต่างหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามาตรการที่กล้าหาญนี้จะป้องกันการบานปลายและฟื้นฟูสันติภาพที่เปราะบางในภูมิภาคด้วยการดำเนินการตอบสนองอย่างรวดเร็ว ชะตากรรมของผู้คนนับล้านตอนนี้แขวนอยู่บนความสมดุลที่ตามมาของเกมที่มีเดิมพันสูงนี้ได้ถูกเปิดเผยไปทั่วโลก
ดุล
คุณต้องการที่จะเห็นมากขึ้นตอนทั้งหมดของซีรีส์ของเราบนเว็บไซต์ของเรา ค้นพบศักยภาพของสงครามโลกครั้งหน้าในขณะนี้ รับเครื่องมือ เอ ไอ ที่ทรงพลังสำหรับการสร้างวิดีโองานพิมพ์คุณภาพสูงบริการฟรีแลนซ์โฮสติ้งระดับพรีเมียมและการปกป้องความเป็นส่วนตัวออนไลน์สูงสุด อย่าพลาดส่วนลดและโปรโมชั่นสุดพิเศษ ลงทะเบียนทันทีโดยคลิกลิงก์ด้านล่างเริ่มสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจทันที